สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Beauty Number One มาอีกแล้วจ้า Beauty Number One ร้านเสริมสวยครบวงจรนะคะ วันนี้ ร้านเสริมสวยครบวงจรของเรานะคะ วันนี้มี งานเล็บเจลมานำเสนอเพื่อนๆนะคะ มาอวดวันนี้มาอวดเล็บสวยๆนะคะ งานเล็บวันนี้จะเป็นงานเล็บเจลแฮนด์เมดนะคะ เล็บเจลแฮนด์เมดนี่คือ เป็นเล็บเจลสำเร็จรูป สำเร็จรูปพร้อมที่จะต่อได้เลยนะคะ อันนี้ข้อดีของเล็บเจลตรงนี้นะคะ คือ เราทำสำเร็จรูปไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เราก็พร้อมต่อให้ลูกค้าได้เลย ประหยัดเวลาแล้วก็ ประหยัดเงินด้วยนะ เพราะว่าจะถูกราคาจะถูกกว่าที่เวลาเราไปร้านต่อเล็บ ไปร้าน ให้ช่างต่อเล็บให้ แล้วก็ทำลายทาสีแบบนี้ค่ะ รวมๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 400-500 บาทนะคะ ต่อเล็บ150ต่อเล็บ150แล้วก็ทาสี หรือว่าติดอะไหล่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะบวกราคาทาสีทาอะไหล่ขึ้นไปอีกเนาะประมาณ 400-500 ประมาณนี้นะคะ ยิ่งถ้าเป็นลายที่มีอะไหล่ปังๆแบบนี้นะคะ ทางร้านก็จะคิดอยู่ประมาณ น่าจะ 600-700 นะ บางร้านนะ บางร้านจะเกือบพันนะคะแบบนี้ แต่ว่าเรามีแบบนี้มาเสิร์ฟให้ลูกค้าง่ายๆ ในงานอลังอลังแบบนี้นะคะ199จ้ะ199สำหรับงานอลังแบบนี้นะ มีทั้งแบบเล็บสั้นกุด เล็บสั้นกุดนี่ก็คือประมาณแบบเล็บลูกค้าที่ไม่ชอบยาวมาก เพราะว่า บางทีทำงานไม่ถนัดอะไรอย่างนี้นะคะ ดูสิ ดูโบสิคะ ดูโบสิคะ โบอลังมาก ทั้งอะไหล่ทั้งโบแบบอลังมากเลยนะคะเนี่ย ว้าวแบบนี้เลยค่ะแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะที่ร้านจะมีงานแบบนี้ไว้ คอยให้บริการลูกค้านะคะ เป็นงานลายแบรนด์ลายแบรนด์ลายหรูเนี่ยค่ะลาย Dior จะเป็นแบบเรียบหรูดูดีง่ายๆจะมี2ราคาถ้าแบบธรรมดาแค่150ค่ะ150แล้วก็ใช้เวลาติดแค่เพียง15นาที ติดเสร็จเลยค่ะ15นาที แบบนี้หรือถ้าลูกค้าต้องการที่จะซื้อไปติดเองนะคะ อันนี้ราคาก็150นี่เราก็จะแถมกาวแล้วก็ตะไบให้ลูกค้าให้ไปติดเองที่บ้าน ได้ง่ายๆอันนี้สีแดงลายนี้สีแดงจะเป็นโคนใสนะคะตรงโคนจะเป็นใสๆแล้วก็อะไรแน่นๆอะไรหรูๆอะไรแน่นๆสวัสดีค่ะตัวคนเดียวสวัสดีค่ะสำราญโอ๊ยป๋า <laughs> ป๋าสบายดีไหมคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจ๊แสงโสม เจ๊อยู่ไทยหรืออยู่นอกเนี่ย ว้าวสีชมพูค่ะสีชมพูนี่สวยงามมาก ทำเป็นเล็บเจ้าสาวได้เลยนะเนี่ยสีชมพูเนี่ย ดูเพชรเขาเนี่ยลายนี้เหมาะที่จะ ติดไปวาเลนไทน์ได้เลยนะคะเนี่ยได้ทั้งตรุษจีนได้ทั้งวาเลนไทน์เลยแบบนี้ สีแดงตรุษจีนแบบนี้ค่ะ แบบลายธรรมดา150แล้วก็แบบลายอลังอลังสีเขียวเหนียวซับอลังแบบนี้199จ้า แล้วก็มีเลทราคาส่งสำหรับน้องๆที่อยากจะเอาไป ขายต่อเอาไปขายต่อเอาไปสร้างรายได้ได้ง่ายๆเลยนะคะจะมีเลทราคาส่งสำหรับลูกค้าที่จะเอาไป10อันขึ้นไปนะคะ อันนี้ ออกนุดๆนะคะเป็นลายลูกแก้ว เป็นลายลูกแก้วแล้วก็ผสมด้วยหินอ่อนเนี่ยเรียบหรูดูดีมากดูไฮโซไฮโซนะคะ ลายธรรมดาแต่ว่าเรียบหรูนะคะเราคัดพิเศษมาแล้วก็ สายเมาสายเมาจ้าสายเมาไฮเนเก้นจ้า ไฮเนเก้นก็มีนะคะ แบบนี้เลย มีไฮเนเก้นแล้วก็ ช้างจ้าช้างช้าง มีไฮเนเก้นมีช้างมีลีโอมีแสงโสมนะคะเดี๋ยวเราจะผลิตขึ้นมาอีกนะคะอันนี้ช้างอีกอย่างอีกอันหนึ่งนะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะสำหรับให้ลูกค้ามาเลือกสำหรับเล็บเจลแฮนด์เมดอันนี้เป็นกากเพชรสีน้ำตาลนะคะลายหลุย เนี่ยค่ะตรงโคนจะเป็นใสแล้วก็ มีเล่นลายตรงปลายๆนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะจะมาทำที่ร้านก็ได้หรือจะ ให้ มาสั่งให้ส่งไปรษณีย์ให้ไปติดเองก็ได้ค่ะ แบบนี้จ้ะ สวยๆเรียบหรูดูดีไฮโซไฮโซนะคะ อันนี้สีชมพูอ่อนๆสีชมพูอ่อนๆแล้วก็ลายหินอ่อนค่ะ สวยมากเลย มีทั้งลายแบบสั้นกุดแล้วก็แบบไซส์ยาวแบบกลางธรรมดาและพวกนี้นะคะเราไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะติดที่มือหนูได้ไหม สวัสดีค่ะพี่อ้วนสวัสดีค่ะนวรัตน์ พี่อ้วนมีน้องติดต่อมาบอกว่าเดี๋ยวจะพาพี่อ้วนพาน้องมาหาวันด้วยนะเดี๋ยวเรามากินส้มตำกัน น้องบอกว่าจะมาต่อผมบอกว่าพี่อ้วนแนะนำมาจ้า สีเขียวจะมีอยู่2อันนะคะสีเขียวเหนียวซับสีเขียวเหนียวซับอันนี้ สวยมากสวยมาก เป็นลายดอกไม้ลายดอกไม้นี่แหละลายปั้นนะคะ อันนี้สีแดงลายทะเลทะเลทะเล แบบไล่ทูโทนไล่ทูโทนจ้ะ อันนี้แบบสั้นกุดนะคะ แบบสั้นกุด เรียบหรูดูดีสวยงาม มีหลายแบบเลยมีเยอะมากเพราะว่าเราจะผลิตขึ้นเรื่อยๆก็มีน้องๆอยู่ประมาณ 4-5 คนนะคะที่มารับไป ขายต่อมารับไปขายต่อแล้วก็ น้องก็มารับไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็เตรียมสต็อกไว้ให้สำหรับลูกค้าที่มารับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ มีเวลาเร่งด่วน อยากทำเล็บสวยๆแต่ หนูกลัวไม่ทันไปทำงานมีเวลานิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะจัดแบบนี้ให้เลยแปะไปที่เล็บใช้เวลาแค่ ไม่ถึง20นาทีค่ะแป๊บเดียวเสร็จเลยเตรียมหน้าเล็บเสร็จแล้วแล้วก็แปะไปที่เล็บได้เลย ไปติดเองที่บ้านได้ง่ายๆ ใครสนใจจะซื้อไปติดเองที่บ้านก็ สั่งมาได้เลยนะคะ แบบนี้ จี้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  จ้า หรือสำหรับลูกค้าที่ สำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบต่อเล็บนะคะ ที่ร้านเราก็มีสีเจลไว้บริการค่ะมีสีเจลมี ลูกค้าที่ไม่ชอบต่อเล็บอยากทำที่มืออยากทำลายที่มือเลยไม่อยากจะต่อเล็บก็ แวบเข้ามาได้ค่ะแวบเข้ามาเราก็มี อุปกรณ์สีทุกอย่างที่จะทำที่มือลูกค้าได้เลยไม่ต้องต่อเล็บก็ได้ที่นี่ก็จะมี งานบริการครบวงจรตั้งแต่หัวจดเท้าเลยค่ะ แล้วก็มีต่อผม ต่อขนตาต่อเล็บเพ้นเล็บแล้วก็ซาไดยืดดัดทำสีนะคะแล้วก็ ตัดผมชาย <laughs> มีทุกอย่างเลยสวัสดีค่ะเจชมอยเจชมอยคะของเข้าอีกแล้วจ้าเจ ของเข้าเยอะมากกำลังสั่งมาเรื่อยๆเจจะเอาเจก็เดี๋ยวน้องเข้าไปกรุงเทพเดี๋ยวน้องติดไปให้นะคะ อาทิตย์หน้านะอาทิตย์หน้าน่าจะได้เข้าไปกรุงเทพอยู่นะคะ ไม่ติดแหละ <laughs> ค่ะวันนี้ก็ แวะมาอวดแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวน้องจะ จัดการแพ็คเล็บสวยๆไว้เตรียมให้ไว้บริการให้ลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านนะคะทักเข้ามาจองคิวกันสำหรับสาวๆกรุงเทพนะคะ สาวๆกรุงเทพ คิดถึงกันก็ทักหากันได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่อยาก ทำคิ้วทำขนตานะคะ ทักเข้ามาแล้ววันก็เวลาเข้ากรุงเทพแล้วก็เดี๋ยวเราก็นัดวันเวลากันแล้วเราก็เจอกันได้ค่ะเจอกันได้ จ้าวันนี้จบไลฟ์แค่นี้ก่อนค่ะบ๊ายบายจ้า